โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 27 บ้านชำเม็ง ตั้งอยู่ที่ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา ศรีสะเกษ เขต 4 โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 27 บ้านชำเม็ง มีเนื้อที่ 10 ไร่ 92 ตารางวา เดิมชื่อโรงเรียนบ้านชำเม็ง จัดตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2514 ต่อมามูลนิธิไทยรัฐและกองทุนมูลนิธิของโรงเรียน ได้พิจารณาจัดสรรงบประมาณเพื่อที่จะนำมาก่อสร้างอาคารเรียน และทางมูลนิธิไทยรัฐ ได้ทำพิธีมอบอาคารเรียนให้แก่ทางราชการในวันที่ 9 กันยายน พุทธศักราช 2527 และได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 27 บ้านชำเม็ง ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 214 คน มีบุคลากรทั้งสิ้น 14 คน เป็นครู 9 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน ลูกจ้างชั่วคราว 3 คน ภายใต้การบริหารจัดการของนายอุดรประสาน ผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน สร้างและพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตสมบูรณ์ รักท้องถิ่น ภูมิใจในความเป็นไทย มีจิตอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม มีความรู้ตามมาตรฐานชาติและมาตรฐานสากล เป็นผู้นำในการจัดการศึกษา การวิจัย การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นแหล่งบริการทางวิชาการ และแหล่งเรียนรู้ของชุมชน อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และพัฒนาสิ่งแวดล้อม สืบสาน ส่งเสริม ความเป็นไทย และนำภูมิปัญญาท้องถิ่น มาใช้ในการเรียนรู้ อัตลักษณ์ของสถานศึกษา นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 27 บ้านชำเม็ง นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการกับการจัดการเรียนรู้ เสริมสร้างเอกลักษณ์ไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการศึกษา โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 27 บ้านชำเม็ง แบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น 4 ฝ่าย ได้แก่ การบริหารงานวิชาการ การบริหารงบประมาณ การบริหารบุคคล และการบริหารงานทั่วไป โดยผู้บริหารยึดหลักการบริหาร โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน แนวทางการพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษา ด้านผู้เรียน เร่งรัดพัฒนากระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้สมดุลทุกด้าน ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง รวมทั้งการใช้สื่อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย พัฒนาการเรียนของผู้เรียนให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม และตามนโยบายปฏิรูปการศึกษา ส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตย และวินัยนักเรียน เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักสิทธิหน้าที่และบทบาทของตนเอง เป็นคนดี มีคุณธรรม มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี เร่งรัดพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และกิจกรรมที่เน้นให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และรักษาสาธารณสมบัติ โดยให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ด้านการพัฒนาหลักสูตร และการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับสภาพความต้องการของชุมชน และการเปลี่ยนแปลงของสังคม โดยยึดหลักการและจุดมุ่งหมายของการจัดการศึกษาในแต่ละระดับให้สนองความแตกต่างระหว่างบุคคล ด้านการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ทรัพยากรและบุคลากร ได้เร่งรัดพัฒนาโรงเรียน ให้มีบรรยากาศที่ร่มรื่น สะอาด สวยงาม เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ มีความพร้อมด้านอาคารสถานที่ ห้องเรียน ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการ สนามกีฬา และอุปกรณ์ที่มีสภาพพร้อมที่จะใช้งาน มีแหล่งน้ำดื่มน้ำใช้ตลอดปี ส่งเสริมและพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความก้าวหน้าในวิชาชีพ โดยพัฒนาให้มีจิตสำนึก อุดมการณ์ และวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ในการปฏิบัติงาน สามารถพัฒนาตนเอง ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม อุทิศตนในการปฏิบัติงาน ส่งเสริมวิชาชีพครู ให้เป็นวิชาชีพชั้นสูง ที่สังคมยอมรับและยกย่อง ส่งเสริมเร่งรัดการบริหารโรงเรียน ให้ทุกคนมีส่วนร่วม สามารถวางแผน และจัดการศึกษา ให้ผู้เรียนมีความพร้อมในการเรียน และเกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริง โดยให้คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กลุ่มบุคคล และองค์กรในชุมชน มีส่วนร่วมในการวางแผน และดำเนินงาน ทั้งส่งเสริมให้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาใช้ในการบริหารจัดการ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 27 บ้านชำเม็ง มีแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ได้แก่ ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ แหล่งเรียนรู้ภายนอกโรงเรียน ได้แก่ วัดบ้านชำเม็ง วัดป่าลานพยอม หน่วยอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าภูดินน้อย และภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งโรงเรียนได้เชิญปราชญ์ชาวบ้าน ผู้ทรงคุณวุฒิมาให้ความรู้แก่ครู และนักเรียน ได้แก่ พระอธิการอภัยมณี เตชะธัมโม พระครูที่สอนศีลธรรมให้กับนักเรียน นางบัวทองคำศรี ให้ความรู้เรื่องการทอเสื่อกก นายบุญมาสาลีพันธ์ ให้ความรู้เรื่องการทำไม้กวาดทางมะพร้าว โครงการและกิจกรรมที่ประสบผลสำเร็จของโรงเรียน ได้แก่ 1. โครงการส่งเสริมสุขภาวะนักเรียน 2. โครงการรักการอ่าน 3. โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 4. โครงการเศรษฐกิจพอเพียง และ 5. โครงการสร้างอาคารห้องสมุดโรงเรียน ผลงานดีเด่นของโรงเรียนได้แก่ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2โรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา 2553 ผลงานที่เกิดกับครู ได้แก่ นางจุลาวรรณกาเมือง และนางกาญจนาวิสิทธิพรอักษร ได้รับรางวัล100,000ครูดี ผลงานที่เกิดกับผู้เรียน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 27 ได้รับรางวัล จากกลุ่มโรงเรียนไทยรัฐวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กลุ่มลุ่มน้ำมูล ดังนี้ เหรียญทอง ร้องเพลงพระราชนิพนธ์หญิง ช่วงชั้นที่2 เหรียญทอง ร้องเพลงไทยสากลหญิง ช่วงชั้นที่2 เหรียญทอง การเขียนเรื่องจากภาพ และเหรียญทอง การแข่งขันร้อยมาลัย โรงเรียนได้รับรางวัลระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 4 ดังนี้ เหรียญทอง การแข่งขันท่องอาขยาน ทำนองเสนาะ ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 เหรียญทอง โปรแกรมเพนท์ ระดับชั้นป.1 ถึงป.3 เหรียญทอง ร้องเพลงชาติไทย เพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสดุดีมหาราชา ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 และเหรียญเงิน กิจกรรมวาดภาพระบายสี ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 ขอขอบคุณ คณะครู นักเรียน ชุมชน ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 27 บ้านชำเม็ง ที่เป็นกำลังใจให้ความร่วมมือ และมีส่วนสำคัญในการสนับสนุน ส่งเสริม จัดการศึกษาให้มีคุณภาพ โรงเรียนจะมุ่งมั่นพัฒนาการศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นักเรียนเป็นคนเก่ง คนดี ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข